Hello everyone, welcome to my channel นะคะ กลับมาพบกับ channel สำหรับคนชอบวาดรูปนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในธีมสัตว์เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพาวาดน้อง rat นะคะ rat rat ไม่ใช่ rat นะ แต่ rat ที่แปลว่าหนูนั่นเองนะคะ วาดหนูน้อยกันนะคะก่อนอื่นเราดราฟด้วยการวาดวงกลมให้เป็นส่วนหัวนะคะ แล้วก็ลากกลมวงกลมอีกวงให้เป็นส่วนตัว แล้วก็วาดเท้านะคะ จากนั้นก็วาดหู เอกลักษณ์ของน้องหนูคือมีหูนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พันธุ์ด้วยแหละเนาะ แต่ส่วนใหญ่เราเห็นน้องหนูว่าจะต้องมีหูไปใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วาดหางแล้วก็วาดมือน้อยๆให้น้องนะคะ แบบนี้หลังจากที่เราได้ดราฟน้องคร่าวๆแล้วนะคะ ก็มาถึงการตัดเส้นนั่นเอง เราจะใช้บัตรตัวเดิมนะคะ ก็คือบัตรโมโนไลน์ในการตัดเส้นนะ เราจะเอาเป็นไซส์ขนาดใหญ่สุดเลยนะคะ จากนั้นก็มาเริ่มตัดเส้นกันเลย โดยเริ่มที่หัวนะคะ จากนั้นลำตัวแล้วก็เท้าของน้องนะคะ แบบนี้เอาที่ถนัดเลยนะ วาดหางให้น้องแล้วก็มาที่หูนะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้เลย หรือเราอยากให้หูน้องใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ หรือจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็มาวาดที่จมูกนะคะ แล้วก็วาดหนวดให้น้อง เรารู้สึกว่าจมูกน้องใหญ่ไป เดี๋ยวเราขอแก้จมูกก่อน เอาจมูกประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็วาดหนวดแบบนี้ จากนั้นวาดตาให้น้องนะคะทีนี้มาวาดมือ เรารู้สึกว่ามือเส้นมันใหญ่ไป เพราะฉะนั้นเราจะขอลดขนาดของไซส์เส้นนิดนึงนะคะ ลดขนาดนิดนึง อึบอึบขนาดเท่านี้ก็พอแล้ว โอเค ทีนี้นะคะ เราก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ มาถึงขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือขั้นตอนการลงสีนั่นเอง ซึ่งน้องหนูของเราปกติมันน่าจะออกเป็นตัวสีดำๆเนาะ หรือไม่ก็ดูได้ตัวอย่างจากน้องมิกกี้เมาส์นั่นเอง แต่วันนี้เราจะไม่เอาสีดำนะคะ เราจะเอาเป็นสีน้ำเงินเทาๆ เราจะลงน้ำเงินเทาๆของน้องนะคะ แทบทั้งตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหูหน้าหรือตัวนะคะ เราจะเว้นตรงเท้าน้องนะคะไว้ ตรงแขนน้องเราจะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆออกขาวๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเป็นสีชมพูนะคะ ระบายที่จมูกน้องเนาะ แล้วก็ระบายที่เท้าทั้งสองข้าง แล้วก็ใบหูนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลย แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะน้องหนูของเราน่ารักไหมคะ ถ้าน่ารักแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย